เขาบอกสามหนุ่มอวยพรวันเกิด
พรวันเกิดให้หน่อยนะครับผม
คนที่เกิดเดือนนี้นะครับ ขอ Happy Birthday สักทีได้ไหมฮะ
มา
มา Happy birthday to you. Hey hey and happy
Happy birthday to you.
Hey hey
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday to you. Hey hey and happy birthday
To you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. อ้าวจะไม่จบยังไม่จบ Day to you. Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah.
ครับก็
สุขสันต์วันเกิดคร
ขอัให้มี
บ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ร่ำรวยร่ำรวย
พบเจอแต่สิ่งที่ดีครับผม
ครับผม
ครับ ใครที่เกิดเดือนนี้ถือว่าอวยพรนะฮะทุกๆท่านที่เกิดเดือนนี้ไปเลยก็แล้วกัน
ใช่แล้วครับ
ครับ
ครับ เพราะว่าเรา